สวยไหม
สวยมาก
มีสองน้ำด้วยมีนี่ด้วย
โอเค ระวังตกจ้า
มีบันไดด้วยมี
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
รีวิวที่พักแบบสวยจึ้งฮิวใจมากเลยค่ะทุกคน
เข้ามาเข้ามา
ไปเลย
เข้ามาเจ มา
วันแม่ปีนี้แม่เยาพาคุณแม่และครอบครัวมาฉลองวันแม่ที่นี่เลยภูสกายวิลล่าค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของคาเฟ่ของที่พักค่ะ ชื่อคาเฟ่ภูสกายค่ะ จะเป็นที่ที่เราเช็คอินกันที่นี่นะคะ พอเช็คอินกันเสร็จแล้วพี่พนักงานก็จะพาเราเข้าห้องพักค่ะ ไปดูห้องพักของเราเลย
ดูทางด้วย จะเดินสะดุดล้มไม่ดูทางนะ
เลยเนี่ย
เออ ไปเลยเนี่ย
พอถึงห้องพักของเราทุกคนต่างว้าวมากค่ะทุกคนมันคือดี ดีค่ะดีแบบไม่มีสิ้นสุดจริงๆอ่ะทุกคน คือห้องมันกว้างมาก แล้วน้องก็ชอบมากนะคะ ทุกคนที่ไปเนี่ยชอบมากนะคะ
สนุกค่ะ
เอาสนุกเหรอ
ได้ มีหัวใจด้วย
ภายในห้องพักก็จะมีทั้งแอร์แล้วก็ทีวีนะคะ ให้เราดูในส่วนของห้องน้ำค่ะ คือกว้างมากเช่นกันค่ะทุกคนดูสิ มันมีทั้งเครื่องปั๊มน้ำอุ่นนะคะ อาบน้ำอุ่นเนาะ และที่สำคัญไฮไลท์ เด็ดๆที่สุดก็คือนี่เลยค่ะ อ่างจากุซซี่นะคะ ที่สามารถนอนอาบน้ำแช่น้ำอุ่นค่ะ แล้วก็มองวิวผ่านหน้าต่างดูวิวข้างนอกได้ด้วยเห็นไหมทุกคน คือมันว้าวจริงๆอ่ะ
Wow.
คือสวยจึ้งสวยแบบตะโกนมากทุกคน หน้าต่างในห้องนอนก็สามารถมองทะลุออกไปเห็นวิวข้างนอกได้ด้วย พอถึงเวลาพี่ๆพนักงานก็นำเซต afternoon tea มาเสิร์ฟถึงที่เลยค่ะ ซึ่งจะมีทั้งขนมผลไม้แล้วก็welcome drink นะคะ อ๋อ เซตนี้ฟรีรวมอยู่ในแพ็กเกจห้องแล้วนะคะ พอกินของว่างเสร็จแม่ยาวก็ชวนคุณแม่และน้องเจไดมาเล่นน้ำในสระว่ายน้ำในที่พักของเราค่ะ ซึ่งเป็นสระส่วนตัวนะคะ ตอนแรกที่แม่ยาวดูจากในเพจที่พัก ไม่คิดไม่ฝันว่าสระว่ายน้ำในห้องพักของเราจะใหญ่ขนาดนี้ คือสระจริงอ่ะมันใหญ่มากทุกคน เป็นสระที่กว้างน้ำใสสะอาด แล้วก็จะเป็นน้ำเย็นๆนะคะ อากาศเย็นจากธรรมชาติ เล่นน้ำไปดูวิวไปนะคะ โอ้ยทุกคนเอ๋ยฟินอย่างบอกไม่ถูกจริงๆค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็เงียบสงบค่ะ ไม่มีแสง ไม่มีสี ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ นอกจากแสงจากธรรมชาติแล้วก็ห้องพักของเราล้วนๆเลยค่ะ ตกเย็นมาพี่ๆพนักงานก็เสิร์ฟเลยค่ะ ชุดหมูกระทะนะคะ มีทั้งหมูกระทะแล้วก็ทะเลค่ะ จะบอกว่าหมูกระทะที่นี่อร่อยมาก ยิ่งฟินยิ่งอินกับบรรยากาศยิ่งอร่อยค่ะทุกคนค่ะ
ว่าสวยไหม
สวยมาก
มีสองน้ำ
ตกจ้า
กินอะไรด้วย
ตื่นเช้ามาคืออากาศดีมาก น้องก็พร้อมที่จะเล่นน้ำแล้วค่ะทุกคนดูสิ โคตรฟินน่ะ สำหรับบ้านหลังที่แม่เยาพักอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นบ้านที่ชื่อว่าบ้าน Luxury ค่ะ เป็นบ้านพัก1ห้องนอนสำหรับ2คนค่ะ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว เสริมได้ไม่เกิน6คนนะคะ ราคาเสริมก็อยู่ที่เริ่มต้นที่400 บาทต่อคนค่ะ สำหรับเด็กที่อายุแรกเกิดถึง11 ปี ก็สามารถเข้าพักฟรีไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ ตื่นเช้ามาก็เล่นน้ำนะคะ ท่ามกลางอากาศสายหมอกนะคะ ที่ตอนเช้าฝนกำลังตกเสร็จนะคะ หมอกตอนเช้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
ตอนนี้เจไดกำลังทำอะไรนะลูก
เล่นน้ำ
สนุกไหม
สนุก ที่บ้านจีได้สวยไหม
อืมสวยมาก เจไดชอบไหม
น้ำด้วย
เจไดชอบไหมลูก
ชอบสวย
บรรยากาศท่ามกลางทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้นะคะ ชิลๆบรรยากาศที่ฮิวใจแบบนี้นะคะ กับกลิ่นอายของธรรมชาติกับบรรยากาศที่ทุกคนคาดไม่ถึงเลยค่ะ ได้เวลาอาหารเช้าเราก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิมค่ะ ตรงคาเฟ่พูสกายนะคะ อาหารเช้าของที่นี่นะคะ เขาเริ่มให้บริการตั้งแต่ 8 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะคะ ในส่วนของอาหารเช้าตรงมินิบาร์นะคะ ก็จะมีพวกขนมปังปิ้ง น้ำส้ม กาแฟ ไมโล โอวัลตินนะคะ หรือว่าขนมรวมถึงคอนเฟกนมสำหรับเด็กด้วยนะคะ อาหารสำหรับผู้เข้าพักก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 อย่างค่ะ American breakfast ค่ะ ไข่กระทะ แล้วก็ไข่ออมเล็ตค่ะสำหรับข้าวต้มฟรีไม่อั้นนะคะ อยากจะบอกว่าข้าวต้มที่นี่อร่อยมาก สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ธรรมชาติท่ามกลางหุบเขาที่จริงใจแบบนี้นะคะ สวยแบบจึ้งๆแบบตะโกนค่ะ อยากมาพักผ่อน อยากมาใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะ หรือต้องการหาสถานที่ที่ฮีลใจนะคะ ให้เราแนะนำที่นี่เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความเงียบสงบนะคะ หรืออยากจะมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ Pool Sky Villa นะคะ อยู่บนดอยม่อนเงาะค่ะ ตำบลเมืองกาย อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวแม่ยาวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.